เช้านี้ได้เมนูใหม่มาอีกแล้วนะคะ ปีกไก่ตุ๋นผักกาดดองจากช่องเจยุ้ยช่วงนี้พี่ลูกชิ้นก็พยายามหาเมนูอาหารแปลกๆใหม่ๆมาทำให้ดูนะคะ ถ้าคิดเมนูไม่ออกจะเข้าไปดูช่องนี้เลยนะคะ เจยุ้ยร้านข้าวแกงพริกทองเขาลงเมนูอาหารไว้เยอะมากแล้วก็น่ากินทั้งนั้นเลยเดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยนะคะ
เขา เดี๋ยว
ก็จะเจียวกระเทียมกับน้ำมันให้หอมแล้วก็ใส่เครื่องพะโล้กับผงพะโล้ลงไปสูตรของเจยุ้ยเขาจะใส่เห็ดหอมด้วยแต่ว่าวันนี้พี่ลูกชิ้นไม่มีนะคะ
ไป
ก็เลยไม่ได้ใส่ใส่ปีกไก่ลงไปวันนี้เราใช้เป็นปีกกลางไก่เติมน้ำให้ท่วมแล้วก็ปรุงรสใส่ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมวิธีทำจะคล้ายกับพะโล้เลย
แล้วก็
แต่ว่าเปลี่ยนจากหมูเป็นไก่ แล้วก็ใส่ผักกาดดองลงไปตุ๋นพร้อมกันวันนี้พี่ลูกชิ้นซื้อผักกาดดองมามันมีรสชาติหวานก็เลยยังไม่ได้เติมน้ำตาลเพิ่มตุ๋นด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะประมาณ
แล้ว
สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ตอนนี้ก็จะเป็นเวลานั่งดื่มกาแฟของพวกเรานะคะ เมื่อวานเนี่ยซื้อกาแฟมาจากเซเว่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เครื่องชงกาแฟที่บ้านเราพังแล้วนะคะ
ตอน
ก็เลยซื้อจากเซเว่นเป็นหลัก ตอนนี้ก็เดินมาดูตุ๋นเราสักหน่อยจัดการช้อนฟองด้านบนออกให้หมดก็จะเพิ่มความกลมกล่อมโดยการใส่ผงนัวลงไปนิดนึง
แล้ว
ชิมรสชาติดูโอเคแล้วนะคะ หวานเค็มไม่ต้องเพิ่มน้ำตาลเลย แต่ถ้าใครเอาสูตรนี้ไปทำพี่ลูกชิ้นแนะนำให้ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปด้วยนิดนึงนะคะ รสชาติจะกลมกล่อมขึ้น แต่พี่ลูกชิ้นไม่ค่อยชอบกินหวานก็เลยไม่ได้ใส่วันนี้ก็สั่งกับข้าวร้านน้องมิ้งมาด้วยนะคะ
แล้ว
เป็นยำหนังหมูแล้วก็ได้น้ำเต้าหู้แถมมาหนึ่งถุง ช่วงนี้ร้านน้องมิ้งที่ขายอยู่หน้าบ้านเนี่ยจะมีคนเหมาบ่อยมาก ใครไปซื้อของเนี่ยก็จะได้ของแถมตลอด ตอนนี้ปีกไก่ตุ๋นผักกาดดองของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมแล้วก็น่ากินมาก ถ้าจะให้ดีน่าจะมีผักชีโรยนิดนึงวันนี้ก็ทำเท่าที่มีเลยนะคะ
วัน
แต่บอกได้เลยว่ารสชาติเนี่ยเข้าน้ำเข้าเนื้ออร่อยมากรสชาติจะออกไปทางเค็มๆหวานๆตัดเปรี้ยวนิดหนึ่งเป็นรสชาติที่กลมกล่อม
รถ
ปีกไก่เนี่ยเปื่อยนุ่มละลายในปากเลย เพราะว่าเราเนี่ยตุ๋นนาน เมนูนี้ก็ลองไปทำกันดูนะคะทำง่ายแล้วก็อร่อยอีกแล้วค่ะ